ได้อาหารมาอะไร อืม เอาเขามาเทียบกันนี่มันเข้ากันไม่เลยว่างั้นเถอะนะ มีพริก ห่อหนึ่งสองห่อนี้ ปลาร้าอะไร เท่านั้น อันนี้น้อยแกง หน่อไม้อะไรแกงผักแกงอะไรกัน เอากินเลย ไม่กังวลอะไร ดูแล้วท่านไม่มีกังวลกับสิ่งเหล่านี้ ยิ่งกว่าเรื่องของธรรม และท่านก็ เพื่อให้หมู่เพื่อนได้ดำเนินด้วยความสะดวกทางด้านจิตใจ คนขนาดท่านจันมั่นเป็นคนโง่เมื่อไหร่ ผมจะได้กราบสนิทเถีย นอกจากเพื่อความสะดวกสบายในระหว่างการกจิตท่านแล้ว ท่านยังเพื่อความสะดวกในการนำเป็นของหมู่เพื่อนเพราะท่านไปอยู่ที่ไหนหมู่เพื่อนก็ต้องไปเกาะท่านเนี่ย เออทางเชียงใหม่ก็เหมือนกันนะ นี่ พยายามสืบเสาะเรื่องราวของท่าน กว่าจะเริ่มมาเขียน ท่านไม่กี่ปีก็พอรู้ มีน้องผือเหมือนกันพระโอ้ บางทีถึงสี่สิบกว่าก็มีในวัด อาหารก็พอนำไปเท่านั้นแต่ก็ไม่เห็นอะไรที่ใครจะไปกังวล อาหารกับอาหารพวกป่าอาหารพวกภูไทย เขามีอะไรออกมา พอยังชีวิตมันเป็นไปเป็นไป มันมันไม่มีอะไรที่จะเหลือเฟือสมบูรณ์ เห็นน้ำสำราญเพราะอาหาร การภาวนามันดี นั่นแหละปฏิปทาครูบาอาจารย์ผู้เจริญด้วยอรรถด้วยธรรม ท่านเจริญด้วยอย่างนั้นท่านไม่เจริญด้วย สิ่งเหล่านี้ นี่เมื่อเรามาเทียบดู นี่ มันผิดกันคนละโลกเลย ญาติโยมก็มาถวายมีน้ำซ้ำอาหารทางวัดก็เขาก็จัดก็ทำมาอีก เป็นไก่เป็นกอง เหลือเฟือโอ้ย มันอดสะดุดตาสะดุดใจไม่ได้มันไม่ชินมันสะดุดอยู่เรื่อยๆดูผลเนี่ยไม่ต้องดูมากอันนี้มันก็บอกก็บ่งบอกแล้ว มันต้องเลยบอกให้หยุด ปัจจัยเข้ามาถวายก็ ใช้ไปทางอื่นก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนี่เราไม่ได้ใช้ไปทางความเสียหายเป็นอะไรไป เขาให้ทำอาหารมาถวายเป็นภัตตาหาร อย่างนี้เราทำเป็นทางอื่นก็ได้นี่ ที่จะเป็นประโยชน์เพราะเราไม่มีเจตนาที่จะ หักล้างอะไรเขาเนี่ย มีเจตนาที่จะให้เป็น ประโยชน์สมกับเจตนาเขามุ่งประโยชน์กับพระของเราที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีแล้วเราจะทำยังไงมันจะได้ผลเป็นตามเจตนาของเขา ตามเจตนาของเราเนี่ยเราก็ต้องคิดอีก มันอดอยากสักทีเถอะ ผู้ปฏิบัติมันจะได้เห็นคุณค่าของการภาวนา ผมมันเคยมานะไม่ใช่คุย มันก็มาเหลือเฟือตอนนี้นะ ตอนผู้คนมาเกี่ยวข้องมากๆคนก็จะเหลือเฟืออะไร แล้วก็ไม่ได้เป็นกังวลกับอะไรมาเป็นนิสัยอีกด้วย มันจะเป็นนักบวชมาแล้วมันก็เป็นนิสัยอย่างนั้น ยิ่งออกปฏิบัติแล้วมันก็ยิ่งหาอย่างนั้นอีกด้วย หาที่หลบที่ซ่อนที่สะดวกสบายการภาวนา มาเทียบมาเคียงกินข้าวเปล่ากินข้าวผ่านมาวันกินข้าวเปล่าก็ไม่พอ เพราะไปหาที่เช่นนั้นนี่นะ ไม่ใช่มันไม่มีเราไปหาที่เช่นนั้น เมื่อไปเจอเขาแล้วจะว่าไงก็ไปหานี่ มันก็เจอที่ที่อดอยากไปหาที่อดอยากมันก็ต้องอดอยาก แต่จิตใจไม่เป็นเช่นนั้นที่นี่มันสง่าผ่าเผย นั่งภาวนาก็เหมือนหัวต่อ แน่วถ้าให้สงบมันก็แน่วถ้าจะออกพิจารณาทางพิจารณานี่มันก็คล่องตัวนี่ แล้วอาหารมากๆเข้ามากินแล้วเอาละความง่วงเหงาหอนอนอืดอาดเหนื่อยหน่ายมันมาพร้อมกันมันเทียบกันอยู่อย่างนั้นตลอด ผู้ปฏิบัติธรรมไม่เทียบเหตุเทียบผลเทียบส่วนหยาบส่วนละเอียด เทียบโลกเทียบธรรมจากกันจะเอาอะไรมาว่าพิจารณาว่าภาวนา นี่ในฐานะผมนำหมู่เพื่อนไม่ได้นำเพื่อความนุ่มจม หมู่เพื่อนมาก็มันมาเพื่อความนุ่มจม มาหาอาถาธรรมยังไงมันเป็นไปยังไงมันขัดข้องอะไร ต้องพิจารณา เราก็ไม่มีความเฉลียวฉลาดพอจะรู้ ว่าอาหารอะไรถูกกับใครกับใคร เราไม่ใช่เป็นผู้จะไปชี้แจงคนนี้ให้เอาอันนี้อันนั้นให้เอาอันนั้นอย่างนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องผิดจุกจี้จุกจิกนี่ เวลามีมาแล้วลิ้นปากก็ต้องออกหน้าเป็นธรรมดา ลิ้นไอ้ปากมันออกหน้าแล้วเห็นอะไรมันก็อร่อยไปหมด นี่ เรื่องของอย่างนั้นมันเป็นมันเป็นนิสัยของกิเลสจิตของกิเลสอยู่แล้ว ทีนี้มันก็ห้ามไม่อยู่ที่ ว่าสะท้อง เบ้ ว่าไง พอตื่นเช้าใครชั้นอะไรวะเมื่อคืนนี้ถ่ายวะ ไอ้เราเนี่ยตัวการเมื่อใครถ่ายไว้เมื่อคืนนี้ใครถ่ายนะก็ไม่ถ่ายร้ายมันฟาดไปเต็มแป้มันจะไม่ถ่ายเลย ก็มันมีมากก็ฟาดเต็มที่ที่เขานักสู้อยู่แล้วดิ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นนักสู้ถ้าเป็นเรื่อง กิเลสแล้วนักหลบ สู้กับกิเลสแล้วเป็นนักหลบมันไม่ใช่นักสู้ ว่าไง มันเทียบมันเทียม ไม่ลืมนะผมที่ดัดเจ้าของบางทีได้อาหารที่ดีๆมันจิตมันขยับขยับ เนื้อมันขยับเลยลากออกหมดเลย <laughs> กินตะกอเฝ้า ภาษาพูดเนี่ยพูดสนุกสนุกเย็ดแบบนี่ว่า เย็ดคำว่าเย็ดแม่มันหมายถึงว่าเย็ดพ่อเย็ดแม่อย่างเขาใช้กันนะเย็ดอันนี้เป็นเย็ดคำหนึ่งต่างหากนะที่ภาษาภาคอีสานพูดนี่นะ เย็ดแม่เนี่ยนะ เย็ดพ่อมันว่าไปงั้น มันไม่ได้หมายถึงนี้มันเป็นภาษาหนึ่งที่ใช้กันสนุกสนุก ได้ทั้งจริงทั้งเล่น มันดัดนี่นะครับ คือไม่ได้หมายถึงพวกเย็ดพวกเย็ดอะไรอย่างโลกโลกเขาที่เขาใช้กันอยู่ทางภาคกลาง อันภาษานี้ มันผิดกัน เจตนา ตลอด เจตนาเป็นสำคัญถึงคำพูดจะเหมือนกันก็ตามเจตนาที่เขาใช้เป็นความเคยชินเขาไม่ได้ใช้ใช้มุ่งไปอย่างนั้น ดัด เพราะงั้นเวลาเห็นผักเห็นหญ้าเห็น อย่างที่เคยเห็นมันทำให้คิดย้อนหลังย้อนหลังเอ๊ะแปลกอยู่นะ มันแทนที่มันจะลืมมันนั้นมันกลับไปเห็นคุณค่าของอย่างเช่นอย่าง ยอด เคยพาภาษาภาคอีสานว่าไฮนะไฮ ยอดไฮอะไรไฮนกเข้านั่นหัวนกเข้านั่น เรากินอยู่ตามป่าตาม ภูเขา เวลามัน ผัดใบมันออกมา อ่อนโอ้ยเอามากินกับน้ำพริกน้ำแหมันทำไมมันถึงอร่อยอร่อยก็อร่อยที่มันไม่มีอะไรจะกิน หน่อไม้เนี่ยสำคัญ หน้าหน่อไม้กินแต่หน่อไม้นะ น้องผือโอ้ยหน่อไร่มันเท่าแขนเกือบเท่าเท่าแขนนี่ว่ะ ภูเขามันจะหน่อหน่อไม้ไร่ทั้งนั้น ผักเป็นหญ้าตามภูเขาเห็นพอเห็นผักเช่นอย่างที่ว่าอะไรผัก ผักบุรโหระพาละเพลินนะมันอยู่ตามภูตามเขาอยู่ตามน้ำซับน้ำซึมเราเคยกินมันสักพอแล้วมาเห็นนี่มันย้อนย้อนเลยล่ะ มาแทนที่มันจะลืมไปมันลืมเนื้อลืมตัวมันกลับย้อนหลังเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ไม่ลืมฝังใจฝังใจ นี่ เพราะเราได้ความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งด้านสมาธิด้านปัญญาเพราะอาหารประเภทเหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้อย่างนั้น เราก็ไม่ประมาทพวกผัดผัดมันมันอันนี้มันมันไม่ดีไม่ดีมันก็ไม่ประมาท แต่เราไปอยู่นั้นมันไม่ได้กินนี้นี่แล้วเราเจอนี้มันก็ขัดกันอยู่กับภาวนา นี่เร่งภาวนาแล้วฟาดนี่ลงไปดูสิความง่วงมันเป็นยังไง มันก็รู้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจึงต้องดัดทางธาตุขันธ์ก็ด้วยไม่งั้นไม่ได้ อดอดอิ่มอิ่ม เฉียมเฉียม แล้วจิตมันก็ดีดดีดดีดขึ้นมาเลย ผมยังเป็นแสงอยู่นี้ มันท้องผมยังเสียมาตั้งแต่นู้นนะ จึงได้เตือนหมอว่าเกี่ยวกับเรื่องการอดอาหาร พอเราอดแบบตะบันไปเลยนี่ ไม่ได้คำนึงว่าธาตุขันธ์เป็นยังไงอะไร มันดีทั้งนั้นมันได้ผลมันก็เลยมุ่งแต่ผลทางธรรม มุ่ง มีแต่อดไปเรื่อยจิตมันยิ่งละเอียดโอ้โห มันอ้อยมันอิ่ม <laughs> มันละเอียดละออ อาหารไม่ฉันแทนที่จะ เป็นทุกข์ทรมานลำบากลำบนมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นจิตเพราะฉะนั้นจึงว่าจิตมันสำคัญมากนะว่า จิตมีธรรมเป็นเครื่องดื่มแล้วมันเรื่องร่างกายมันเลยเป็นเรื่องเล็กน้อยบางทีจะก้าวขาจนจะไม่ออก ก้าวขาไปถูกเครือไม้นิดนึงแล้วมันก็จะล้มแล้ว คือไม่มีกำลังแต่จิตมันวิว เหมือนจะเหาะเหินเดินฟ้า สง่าผ่าเผย มองภายในตัวนี้มันกระจ่างภายในนี่ นี่ที่ ครูบาอาจารย์ท่านพาดูนะ ที่เด็กห่อพริกมานี่ท่านก็เอาใส่อะไร กะลามะพร้าวนะเป็นหม้อเป็นเป็นถ้วยนะอยู่ทางสกล เอากะลามะพร้าวมาตัดตัดทางก้นนั้นแล้วก็ทำเป็นถ้วย เวลาได้พริกมาอ้าวมันผสมกันนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์ ผสมแล้วก็น้ำเท เทคนว่าอ้าวตักแจกกัน นั่นนะฟังสิ เห็นมาจากไหนนะแต่ผมไม่เคยพูดให้ฟังมั่งนี่ มีพริกห่อนั้นห่อนี้เอามาผสมกันอันนั้นมาอันนี้มาผสมกันแล้วคนว่า เอาน้ำในกาเท เอา กินพอได้ขี้ก็ละนั่นมันพูดอย่างนั้นนะ มันพูดอย่างสบายสบายกินพอได้ขี้เท่านั้นแหละไม่ได้กินเพื่อเอามรรคผลนิพพานอะไรกับมันละไอ้นี่มันขี้จะเป็นมรรคผลนิพพานยังไงได้ท่านว่างั้น ทำต่างหากนี่นะท่านว่างั้นนั่นฟังสิ พอได้ยังมีชีวิตนี่เป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นความหมาย ไม่หวังสาระอะไรกับมันนะส่วนที่หวังสาระนั่นก็คือธรรมเพื่อนั้น เมื่อเวลานั้นไปแล้วมันสบายภาวนา เดินจงกรมกับตัวปิ้วนั่งภาวนาเนี่ย เป็นหัวต่อแน่วมันไม่โงกไม่ง่วง อดอาหารเนี่ยผมมันเด่น ทางนิสัยของเจ้าของ เพราะมันถึงได้อดอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยจน แต่ไม่นานนะ เพราะมันเราทำเป็นอาจินนี่ พรรษายังไม่ อายุยังไม่ถึงสี่สิบเลยนะผม มันเริ่มเป็นมาตั้งแต่พรรษาสิบสองอ่ะรู้ชัดนะพรรษาสิบสอง ท้องเสียมาแต่นู้นแต่มันก็ไม่หยุดนะชอบกลอยู่ กลไม่ได้มากเอาน้อยเอาเนี่ย ก่อนมันเอาแล้วจน สมใจพูดง่ายๆนะ กินเมื่อไรก็กิน มันจะตายจริงค่อยกินมันเพราะมันเสียดายทางด้านจิตใจพอกินลงไปแล้วมันจะมีลักษณะเหมือนกับ รถบรรทุกของหนักนั่น ลักษณะมันจะอืดอาด เคยคล่องตัวมันชักอืดอาดนี่ แต่เวลา อาหารไม่มีในท้องมันจิตมันอยู่มันคล่องตัวทีนี้ร่างกายก็จะตายถ้าถ้าจะปล่อยไปงั้นจริงมันก็จะไปไม่รอดอีกอ่ะก็ต้องได้เยียวยาทางนี้ ถ้าเยียวยาทางนี้แทนที่จะให้มีกำลังมันกลับไปทำให้จิต ไม่ ก้าวไม่คล่องอีกแล้วนี่ วิธีมันเกิดทะเลาะกันอย่างที่เคยพูดให้ฟังมันเป็นจริงนะใจจิตเจ้าของ นี่มันก็ เป็นไปตามนิสัยนะมันอดทั้งมันเลย จนกระทั่งพรรษาที่หกลงไปแล้วมัน อดไม่หลายวันนะ แค่สามสี่วันเท่านั้นนะ พอจากนั้นมันถ่ายหมดเลยนะ สามสิบหกพัน สามสิบหกปีเต็ม พรรษาสิบหกยังไม่เต็ม อย่างนี้นะ สามเกือบสามสิบเจ็ดแล้วผมพรรษาสิบหกปีเต็ม นั่นนะก็เลยหยุดมาตั้งแต่นู้นแหละ ยังไม่ได้เข้าพรรษานะ เข้าพรรษาที่เจ็ดนะผมก็เริ่มหยุดมาตั้งนู้นนะ ตั้งแต่เดือนมิถุนามั้งเรื่อยมาเดือนหก ไปถึงดับ นั่น ผมยังอดมาเป็นประจำจนกระทั่งถึงเดือน หกดับผมไม่ลืมจากนั้นมาแล้วผมก็ ไม่ได้อดอีกนะ คือไม่ได้ตั้งใจอดแบบนั้น ในส่วนร่างกายมันไม่ นั่นไม่อยากกินก็ไม่กินเฉยมันเป็นธรรมดา เป็นวันเป็นสองวันไปงั้น นี่มันถ่ายนะ ท้องเลยเสียมาเรื่อยๆมาตั้งแต่นู้นนะ ที่มันไปเอามากจริงๆอดมากจริงๆก็ พรรษาสิบพรรษาสิบเอ็ดนี่แหละ มันจะหนักอยู่หน่อย ระยะพรรษา สิบสิบเอ็ดสิบสองนี่ หนักมาก อดเอาจริงๆมันมาจากภูเขาพ่อแม่ของอาจารย์จน มันทักท่านคงจะ ถ้าภาษาโลกโลกก็เรียกว่ามันก็ตกใจ พอเราก้าวลงไปฮ่อทำไมเป็นเงี้ยกันว่างั้น เพราะว่างั้นท่านพลิกปุ๊บเลยนะท่านกลัวเราจะ อ่อนแอ มันต้องอย่างนี้ยี่ว่านักรบนะ ท่านพลิกทันทีเลย คือตัวผมมันเหลืองหมด เหลืองหนังห่อห่อกระดูกลงมานี่ ตัวเหลืองหมดใคร เห็นไม่ทักไม่ได้ พระเณรก็ดีคนก็ดีเพราะมันเหลืองขนาดนั้นนะ ตัวเหลืองเหมือนขมิ้นเลย เหลืองหมดเจ้าของเนี่ยก็รู้เหลืองไม่หมดเลยจริงๆแสดงว่าดีอะไรดีซ่านยังไง นี่ก็เพราะอดอาหารเอง มันก็ไม่วิตกนะ ชอบกลอยู่ไม่วิตกวิจารณ์ นี่มันระยะเนี่ยมันเป็นพรรษาสิบสองใช่ พรรษาสิบสองเหมือนกัน จนตัวตัวเหลืองหมดเหมือนเขาทาขมิ้น พอพรรษาสิบหกลงไปแล้วจะก้าวพรรษาที่เจ็ดเลยหยุดตรงนู้นอ่ะไม่เอาอยู่ ท้องมันเสียมามากพอแล้วแหละ เพียงอดอาหารเพียงสามวันสี่วันนี้มันก็ถ่ายออกหมดเลยแต่ก่อนมันไม่ถ่าย หกเจ็ดวันอย่างนี้ หกในในย่านนั้นมันไม่ถ่ายเลย เวลามาฉันก็ฉันทั้งวันสองวันไปแล้วมันถึงจะเริ่มถ่าย ถ่ายก็ถ่ายยากด้วยแข็ง พอท้องเสียเท่านั้นโอ้โหมันพุ่งเลย เออเปิดผ้าไม่ทันว่าไง แล้วมันก็เป็นมาจากโน้นอ่ะถ้าทุกวันนี้มันยังผมก็ฉันยานั่นน่ะที่พอบรรเทากันไม่ค่อยร้ายแรงนะเหมือนไม่เหมือนระยะก่อนๆนี่ฉันนั้นนี่มาแต่สองปีแล้วนะ ฉันยานี่ถามหมอเขาก็ว่าไม่แพ้อะไรเขาว่างั้นมันเกี่ยวกับเรื่องธาตุเหล็กบางอะไร ถามหมอเขาแล้วผมมันฉันต่อมา อันละสองเม็ดบางวันก็คิดสนุกสนุกมาก็ฉัน